ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวลุงป้าสิพามากิน แจ่วฮ้อนจ้ะพี่น้องแจ่วฮ้อนครัวลุงป้าสูตรป้าเดือนจ้ะนะคะ มื้อนี้ อากาศสีเย็นๆนะคะคือสิย่างเข้าสู่หน้าหนาวค่ะ ป้าก็เลยเข้าครัวค่ะมาเฮ็ดแจ่วฮ้อนกินพี่น้องจ้ะนี่พี่ห้องแจ่วฮ้อนสูตรป้าเดือนจ้ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ มีผักกาดมีผักบุ้งเนาะค่ะ มีใบโหระพา ผักชีลาวแล้วก็มี เส้นนะคะนะวุ้นเส้นค่ะนะคะ อันนี้เลยนะคะน้ำจิ้มรสเด็ดของป้าเฮ็ดเองค่ะจิ๊ดจ๊าดค่ะจิ๊ดจ๊าดค่ะน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ ค่ะกะสีมีเห็ดเข็มนะจ๊ะพี่น้องจ้าเห็ดเข็มมีประโยชน์ค่ะนะคะ ค่ะเนื้อของเราก็เป็นเนื้อหมูค่ะแจ่วฮ้อนหมูนะจ๊ะเนาะนะคะ กะสีมีกึ๋นนะคะอันนี้ก็เอิ้นว่าไตนะคะเนาะสันหลังเนาะค่ะ ก็มีเนื้อแดงแล้วก็สิมีเอิ้นว่าผ้าขี้ริ้วหรืออะไรนะ สบายนางบ่ค่ะ <laughs> สบายนางนะคะเนาะนี่ค่ะนะคะ เป็น แจ่วฮ้อน หมูนะคะ สมกับอันสบายนางนะคะสบายนางน่ะคือสิมาจากงัวเนาะค่ะ <laughs> นะคะนี่ค่ะแจ่วฮ้อนฮ้อนๆได้จ้ะพี่น้องจ้ามาค่ะ ในมื้อที่ อากาศเย็นๆนะคะ อากาศเย็นลมพัดว่อยๆค่ะพามากินของฮ้อนๆเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ามาจ้ามาจ้ามาแซ่บๆกับ ครัวลุงป้าเด้อจ้ะเด้อมาค่ะ กำลังเดือดจ้ะกำลังเดือดกำลังเดือดกำลังเดือด สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ลุงป้าพาปั่นพากินพาเที่ยวค่ะ
ครับผม
ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ด้วยจ้ะเนาะนะคะ
ครับ
มื้อนี้ครัวลุงป้าพาเข้าครัวจ้ะอากาศสิเย็นๆนะลุงเนาะค่ะ
ครับ หนาวแล้วครับ เริ่มหนาว
<laughs> มากินแจ่วฮ้อนค่ะแจ่วฮ้อนสูตรป้าเดือนค่ะแซ่บๆค่ะสูตรบ้านๆเฮาค่ะ
ครับ ครับผม
จวดจัดจวดจาดค่ะ มาเด้อมาเด้อจ้ะเด้อมาลุงทำงานนำลุงมากินนำ
ครับ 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 ขออนุญาตลงมือก่อนครับผม
เออ ผักชีลาวพี่น้องแจ่วฮ้อนนี่ผักชีลาวเนาะ
ครับผม
บ่มีแต่อีหยังก็ผักอีเลิศเขาเอิ้นอีหยังก็คือลุงค่ะ
ผักใบชะพลูครับใบชะพลูครับ
เออใบชะพลูเนาะบ่ได้เก็บมันดึกมันค่ำแล้ว
ครับผม
บ้านป้าก็มีแต่ค่ะใบชะพลูปลูกไว้
ครับปลูกไว้ที่หน้าบ้าน
อืมปลูกไว้
ก็ได้กินเนาะ
ค่ะพอได้กินค่ะ
ครับผมแจ่วฮ้อนครับ
แจ่วฮ้อนค่ะ
น้ำจิ้มสูตรครัวลุงป้าครับผม
สูตรประเดือนค่ะจิตจาดค่ะ
หอมแบ่งใส่นะครับ อร่อยอร่อยนะครับ
อืม แม่นน้ำจิ้มเพิ่นใส่ข้าวคั่วค่ะลุง
ครับผม
ใส่ข้าวคั่วใส่บักพริกผงบีบบักนาวค่ะ
จ้ะ แม่นอยู่จ้ะ
ค่ะอันนี้น้ำจิ้มนี่ป้าก็เฮ็ดเองเลยค่ะน้ำซุปค่ะน้ำซุปเฮ็ดเอง
ครับ ครับผม
ค่ะสำคัญเลยค่ะบ่ได้คือใบบักกูด
ร้อนหรือยังเนาะ
ได้จ้ะใบบักกูดกับอันนี้ผักหอมเปรย์หรือผักอันผักชี
ครับผม ครับ
ผักชีฝรั่งเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้ะ ลุงกินได้หลายได้อจ้ะเด้อนี่
ครับครับครับ <chuckles>
ค่ะ
มื้อนี้ทำงานนะครับเนาะ
ค่ะใส่เห็ดเข็มนำจ้ะพี่น้องเห็ดเข็ม
ครับผมมาชิมน้ำจิ้มเบิ่งครับ
อ่าซิมน้ำจิ้มป้าเบิ่งจ้าคุณลุงจ๋า
อ
เป็นตาไปขายได้บ่จ๊ะ
ืม ได้อยู่จ้ะ
อืมแต่ออกไปอัน
ครับ
ออกร้าน <laughs> เปิดร้านเนาะ
ชิมเบิ่งก็รู้เลยว่าฝีมือคุณป้าครับป้าเดือนครับผม กินประจำครับ
อืม
กินมายี่สิบกว่าปีแล้วครับ <chuckles>
<laughs> ต้อง
น้ำพริกถ้วยเก่าครับ <laughs>
ต้องรู้รสแม่นบ่คะคุณลุงคะ
ครับผม
อืมรสชาติ
อร่อยแน่นอน น้ำพริกถ้วยเก่า
ใช่ใช่
<chuckles>
ก็สิว่าบ่แซ่บก็บ่ได้เด้อคุณลุง
ครับ
ต้องว่าแซ่บแม่นบ่คะ
ครับผม ไม่จืด รสชาติของคุณป้านี่คือไม่จืด จัดจ้านนะครับผม
อืมอู้ยเบิ่งติล่ะ
ครับ กินจนติดปากแล้วนะครับผม
อืมลุงจ๋ากินผักหลายๆเด้อ
แต่ ครับผม
อืม
ได้จ้าสุกหรือยังครับ
สุกแล้วจ้ะ
เดี๋ยวลุงจะขอทานก่อนเนาะ
ลุงเฮ็ดงานนำเนาะค่ะ
ครับผม วันนี้ไปทำงานครับ
แบ่งน้ำจิ้มให้ลูกชายก่อน
ครับผม
ลูกอ่ะ
ร้อนๆนะครับ กินซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วครับ พี่น้องเอ้ย
กิน
จานเดียวก็อิ่มแล้วนี่ครับ
อย่าให้
กินซ้ำนี่ได้ซ้ำนี่ครับซุมื้อนี้
กินผักหลายๆนะคะคุณลุงเนาะ
ครับผมครับกินผักหลายๆเนาะ
จ้ะ
ครับ
อายุอย่างละเราต้องกินผักมีประโยชน์
ครับ รู้สึกว่าตั้งแต่ไอ้อายุสามสิบห้าย่างมาสามสิบหกเนี่ยกินได้ซ้ำนี่ครับผม
ที่เหลือไปใส่
สามสิบห้า <chuckles>
ที่เหลือคุณลุงไปใส่ค่ะฝากธนาคาร
ฝากป้าไว้ครับ
ฝากป้าไว้
ครับผม สามสิบห้าย่างสามสิบหกปีนี้ครับผมพี่น้อง
อืม ที่เหลือฝากป้าเพิ่นว่า
เชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่พี่น้องสิว่าเนาะ
บ่เชื่อโอ้อันลุงหน้าอ่อนอยู่เชื่ออยู่
<chuckles> ครับผม
บ่แต่ยี่สิบต่อละลุง
แม่นอยู่ครับผม ไปเบิ่งอีกช่องหนึ่งลุงก็ได้ครับผมลุงจัดเทคอยู่ สามสิบห้าย่างสามสิบหกครับผม
เมื่อคืนไปเต้นนำอยู่เมื่อยแอว
ฝากน้ำด้วยครับเด้อช่องเชษสบายสบายครับผมฝากพี่น้องน้ำแน่ด้วยครับเด้อ
อืม ลุงเล่าเฮ็ดอีกช่องหนึ่งค่ะ
ครับมื้อนี้ผมมีไม้ครับมื้อนี้ ช่องลุงป้าพาปั่น เพิ่นยึดไม้ไปอยู่กับเพิ่นบอกให้แห้งเอาครับผม ให้ลุงกินก่อนเวลาที่ว่าข้าเต็มหมู่เนาะครับขออนุญาตครับผมมาแซ่บๆเหมือนกัน
อืม
ฮ้อน
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดไหมคะ เปรี้ยวมากไหม ใส่น้ำซุปอีก
ครับ อร่อยครับผมอร่อยมากๆครับผม
สดน้ำ
ครับ
มาเลยจ้าเด้อ
ครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสนับสนุนพวกเราตลอดมานะครับผม
สบายเนาะ อืม
ก็เพื่อนๆฝากสนับสนุน สินค้าที่เรารีวิวด้วยนะครับฝากสนับสนุนสินค้าที่เรารีวิวด้วยนะครับเป็นเพื่อนๆของเรา เอฟ ซี ของเราครับ
อืม
ช่วยเหลือกันเนาะย่ามทุกข์ยากก็มีย่ามสบายก็มีเนาะพี่น้องเนาะ
ช่วยกันเนาะค่ะ
ครับครับผมตามสะดวกเนาะครับ
อืม
ครับผมน้องนุ่งเพิ่นก็มี อ่า เขาเอิ้นเนี่ยครับความฝันเนาะ
แม่นค่ะ
น้องเขาก็ทำ
ขายออนไลน์
เรียนมาก็ทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองอย่างเงี้ยครับก็เอามาให้รีวิวนะครับเพื่อนเราหลายท่าน
อืม อืม ช่วยกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผมบางท่านก็ติดรีวิวอยู่เด้อลุงก็ทำงานนำต้องขออภัยเด้อบ่เอ่ยนาม
อืม
<laughs> ยังติดค้างรีวิวเพิ่นอยู่เนาะ ว่าเพราะว่านางเอกยังบ่พร้อมนะครับเนาะ มาพี่น้องกินนำกันครับ
อืม
แซ่บๆครับผม
ค่ะ เลยก็
คุณพ่อจัดการเอง
ขอบคุณนะคะเนาะ
ครับผม
ขอบคุณ กำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่มีให้กับลุงเชษฐ์และกับป้าเดือน
ใช่ครับผม ครับผม
อย่าลืมนะคะฝากอันช่องเชษฐ์สบายๆเพิ่นนะคะเด้อค่ะ
<laughs>
กะครึ่งทางเนาะเลยครึ่งทางมาทั้งสองแล้วค่ะ
มวลมวล ครับมวลมวลครับ
มันม่วนค่ะเห็นมันม่วนไปค่ะค่ะ
ธรรมดาทำไปเรื่อยครับผม
เพราะอันไหนมันแก้เครียดนะคะให้
ครับ
<laughs> ค่ะ ให้รักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะให้อยู่ดีมีแรงกัน
งานก็ งานก็เครียดนะครับเนาะเอาเอา
ค่ะ
YouTube คลายเครียดดีกว่าให้ YouTube เป็นความเครียดเพิ่มเติมเนาะ
แม่น แม่นค่ะ พ้อหมู่
อุ้ยอายควันเขาในอัน
พ้อหมู่ก็มีมีความสุขพี่น้องไปเล่นบ้านนั้นบ้านนี้ก็มีความสุขได้คลายเครียดอะค่ะ
แม่นครับ ครับ ครับบาง
นะคะได้ผ่อนคลาย
สลับกันไปเนาะคุณป้าบางมื้อก็ตอบคอมเมนต์แหน่บางมื้อก็ไลค์แหน่
อืม
พอได้พ้อหมู่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ครับผม
ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ให้รักษาสุขภาพนะคะ
ครับ
นะคะ อยู่ดีมีแรงเนาะค่ะเนาะ นอน นอนหลับได้เงินหมื่น
ครับผม
นอนตื่นได้เงินแสนผู้เฒ่าเพิ่นว่าค่ะ พ้อกันในคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋า
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับไหนลูกโอ้ลูกกำลังอันนั้นสวัสดีครับลุงยับครับผม
ไปครับ สวัสดีครับหน่อยลูก เดี๋ยวไฟวางก่อนครับบ๊ายบาย
เลิฟเลิฟบ๊ายบายนะครับผม